ย้ายวาดมาเฮ็ดใหม่มื้อนี้ โอ้มื้อนี้พาส่งสการโอ้มันหักลงตัวฟ้าวเด้มื้อนั้นน่ะเฮ็ดมารูปูบับ
ไม้ไผ่ตัดเตรียมไว้เลย เอามาสำรองไว้ท่าเฮ็ดท่าปักให้มันแน่นๆ โอ้ งามงามงามสวยงามมากนี่แหล้วข้อยอยากได้ที่จั่งซี้แหล้ว ปลูกมันสะใจไปเลยน่ะ
ซื้อครับพอครับ
โอ้ย พอแล้ว <laughs> มันมีมันมีแต่แพงๆเลย หมอนทองเบิด100%แม่นบ่
เอาก็ว่าซั่นแหล้วครับผมเบิ่งบ่เป็นเด้
หมอนทองอยู่
มีมูมูซันกิ้งต้นหนึ่งบ่
ผมเบิ่งบ่เป็นเด้
อ๋อ มูซันคิงใบเรียวๆ เล็ก ๆ หรอก
ตัวนี้ก็ต่ำเนาะ
ครับเดี๋ยวครับซ่อมไม้ครับมันทุเรเออให้มันสูงโล่งเลย
ต่ำต่ำต่ำ เดี๋ยวจังเฮ็ด
ให้ลมผ่านได้
เดี๋ยวจังเฮ็ดใหม่มัน
บ่ให้โดนแดดแค่นั้นแหละ
สวยสวยสวย
เอาให้มันตึงครับอ้ายเอาแบบผู้สาวส่ำน้อยแหม
โอ้
อืม
อย่าหย่อนคือผู้เฒ่าเด้
สวยมาก สวยมาก ดินลูกรังนี่มันได้เปรียบตรงที่ว่ามันไม่อมน้ำ
ครับ
อืม
แล้วมันร่วนซุยดีรากก็ชอบมันโอ้ สวยมาก สวยมาก นี่บ่สระน้ำ
แม่นครับซาสองหน่วยอยู่มัน
อืม เอา เอาผักบุ้งมาใส่ ให้มันดินเย็น
เย็นๆแล้วก็รากมันจะ
นี่แหละลักษณะปลูกนี่ ให้เหลือเบ้าดินเดิมไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ ถ้ามันต่ำแล้วค่อยโกยใส่เอาไม่มีปัญหา น้ำบ่อตัวนี้ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่โลดเด้อระวัง
น้ำมันบ่ครับ
น้ำบ่อนั่นนะ
โอ้
ให้เจ้าขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในถังพอมันเป็นแล้วเทลงเทลงไปเลย
เทลงเลย
แล้วก็เป็นอีกก็เทลงไปเลยเฮ็ดอยู่หั่นละ
ครับ
ปากมันมันมันเป็นมันเป็นตัวซอยนะบำบัดน้ำน้ำนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สวยสวยสวย
คนละอันบ่ครับ อันกับฮอร์โมนไข่
คนละอัน
คนละอย่าง
ก็ตัวเดียวกันล่ะ เวลาเราเลี้ยงนั่น
อืม
แต่ว่าฮอร์โมนไข่นี่มันก็
อยู่ในร่มแม่นบ่
มันก็สกัดเอาสารอาหารมามาใส่ซื่อๆแต่ว่าสังเคราะห์แสงนี่มัน มันเป็นการสร้างสิ่งมีชีวิตเนาะ <coughs> แหมสุดยอด ดูน้ำ
ไม่ใช่ของผมนะ แต่ผมปลูกแล้วผมก็ชื่นใจนะครับ
เออ
ก็ตัวเองทำให้
ทำอะไรมันก็มีความสุขตัวนั้นแหละ โอ้ปลาหลายตัวน่ะ
ครับปลาก็มี
แขนไอ้หวานมันแขนก็ดีไปขุดไม้สองมือกำแขนขึ้นบักใหญ่เลย
แม่นบ่
โอ้ คนติดต่องานผมหลายขนาดเลย แต่ว่าเขาขยาย
แม่นบ่
อั่น ทางไหมครับ
อืม
ต้นไม้อยู่เขาให้ย้ายไปเบิดเลย.